สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่ก็จะเป็นรุ่น Toyota Vigo นะฮะคันนี้ก็จะจดทะเบียนปี 2548 นะครับนะฮะจดทะเบียนปี 2548 เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะครับผมนะแล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น E นะครับกระจกไฟฟ้านะครับแต่ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนดำต้องการสไตล์ดุดันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ จะขายตามสภาพนะครับรถก็พร้อมใช้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดียางดี4เส้นนะฮะมาดูกันว่า มันจะมีตำหนิสีสันตรงไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะฮะ ก่อนแรกนะครับก็เคยเกริ่นไปแล้วนะครับแต่ก็มันยังไม่สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้เราสรุปค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะจะบอกราคาคันนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ มาชมสภาพกันนะสำหรับคันนี้นะครับสีสัน เจ้าของรถเคยสาดสีมาแล้วนะครับก็เคยเก็บสีมารอบคันแล้วนะฮะแต่ก็ไม่หนานะครับยังบางอยู่นะครับผมนะ นะครับลูกค้าจะตกแต่งในโทนดำก็จะมีครอบไฟหน้า คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็จะมีตำหนิบ้างอย่างเช่นนี้นะครับนิดหน่อยนะฮะพวกนี้มันเป็นคิ้วประดับยนต์นะครับ ยางล้อลูกค้าใส่เป็นล้อลายหยดน้ำนะฮะก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะฮะขอบ 16 อันนี้จะหายางง่ายนะครับส่วนมากสไตล์ออฟโรดเขาจะใส่ 16 นะครับแล้วก็ยางจะเป็นแม็กซีดนะฮะบาโวปี 2022 นะฮะ ยางปี 2022 ใช้ไปเลยอีก 3 ปียาวๆไปเลยนะฮะก็ยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับผม ยางอ๋อโทษทีนะฮะยางหน้าคู่หน้าเขาเปลี่ยนปี 2022 แต่ยางหลังเดี๋ยวไปดูกันนะต้องขออภัยด้วยแล้วก็บันไดข้างมีพร้อมนะฮะก็จะมีตำหนิบันไดข้างนิดหน่อย นะครับ เพราะว่ารถเตี้ยแล้วมาใส่บันไดข้างมันก็จะมีจุดกระแทกอยู่นะฮะ สีสันยังสวยนะฮะยังโอเคอยู่ตีไปสัก 70-80% นะฮะส่วนภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า มีติดเครื่องเสียงนะมีเครื่องเสียงมาให้มีงาน sound แผงประตูมาให้นะครับคอนโซลสวยมีจอ Android ที่ผมใส่ให้ใหม่นะจอเดิมมันเสียนะฮะก็คือเปลี่ยนจอ Android ไล่ระบบเครื่องเสียงดังกระหึ่มนะสำหรับคันนี้เครื่องเสียงใสๆพอๆมีดอก sub 1ดอกนะฮะเป็นตู้หลังมีเบาะอย่างดีกว้างขวางนะฮะนั่งสบายแน่นอนหลังคาก็จะเป็นหลังคา VIP อย่างดีนะครับผมนะฮะ แล้วก็กุญแจจะเป็นรีโมทติดตั้งนะฮะซึ่งรุ่นนี้มันจะไม่ใช่รีโมทนะฮะจะเป็นกุญแจธรรมดาแบบธรรมดาที่ใช้ในเซ็นทรัลล็อกเท่านั้นแต่ตัวนี้ลูกค้าก็ติดมาใช้งานได้อยู่นะครับแต่เวลาใช้งานแนะนำนะฮะอย่าเสียบคาไว้เพราะว่าระบบติดตั้งกุญแจรีโมทแบบ ติดตั้งนะฮะมันล็อกง่ายมากนะฮะ แล้วก็ นะฮะเลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่ 206,000 นะฮะเลขไมล์ไม่เยอะนะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนเดิมเคยอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะมาดูกัน นะฮะ จดทะเบียนปี 2548 เครื่องยนต์ดีเซล 2494 ก็คือ 2005 รุ่นนี้จะเป็นแรงม้าที่ 102 แรงม้านะครับจัดผ่าน Standard Charter นะครับแต่ก่อนนะครับผมนะเมื่อปี 48 เป็นรถผู้หญิงใช้เจ้าแรกแล้วก็รับโอนเมื่อปี 54 นะครับ จากนั้นนะครับผม นะ แกก็มารีไฟแนนซ์กับกรุงไทยอีกนะครับกรุงไทยลิสซิ่งแล้วก็รับโอนเมื่อปี 60 นะฮะ เมื่อปี 60 แล้วก็ขายต่อมาเป็นผู้หญิงมือที่ 2 นะครับนะฮะก็ 2 มือนะครับ หน้า 16 ก็ ภาษี900 บาทนะฮะ ส่วนหน้า 18 ก็มีโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปธรรมดาไม่มีชำรุดสูญหายนี่คือเล่มเดิมนะฮะยังเป็นเล่มเดิมอยู่รถคันนี้เปลี่ยนมือประมาณ 2 มือนะครับเจ้าแรกก็จัดผ่านไฟแนนซ์แล้วก็มารีไฟแนนซ์แล้วก็ขายต่อมาเป็นเจ้าที่ 2 ซื้อสดมาจากเจ้าที่ 1 เท่านั้นนะครับแถมแผ่นรองพื้นให้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นเบาะสวมนะฮะเบาะสวมก็จะมีหนังร่อนตรงนี้นิดนึงนะฮะจริงๆเบาะภายในจะเป็นเบาะผ้าของเขาส่วนความเดิมนะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ ขอดึงก่อน โอ้แรงมือไม่มีเลยนะฮะ ดึงยากเหมือนกันนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดเลยไม่เคยสาดสีเข้ามานะฮะ เดิมๆนะฮะไม่มีความแน่นอนนะฮะ นะรถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราวนไปทางด้านนู้นนะครับ ส่วนสติกเกอร์ลมยางทุกอย่างตรงนี้ก็อยู่ครบหมดนะฮะเครื่องเสียงมีทั้ง ตัว class นะ class D และ AB นะครับขับ sub แยก sub แยกกลางนะครับผมนะฮะ เนี่ยสีสันคิ้วส่วนยางหลังนะครับเดี๋ยวผมดูปีก่อนนะครับไม่มั่นใจนะฮะ ปียางหลังจะเป็นปี 2022 ก็ใช้ได้อยู่ประมาณ 1-2 ปีอยู่นะครับผมนะฮะ ส่วนกระบะแม็กไลเนอร์นะฮะมีเป็นของ Toyota แท้นะครับแต่จะมีริ้วรอยเยอะ เยอะหน่อยนะครับไม่ค่อยสวยอันนี้นะไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็น่าจะเคยใส่คอกมานะน่าจะเคยใส่คอก น่าจะประมาณระดับหัวเก๋งนะครับผมไม่น่าสูงมากเพราะว่าจุดยึด ไม่ได้ทำมาพิเศษเพื่อบรรทุกหนักนะฮะ ส่วนด้านท้ายกันชนก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะครับฝาท้ายสวยนะครับผม นี่ครับ พวกสีที่น่าจะ เคยวิ่งงานนะครับผมนะฮะก็ใส่ของลายริ้วรอยมันจะเยอะหน่อยตัวแม็กไลเนอร์ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ชายท้ายเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ AL ชัดเจน ฝั่งนี้ก็เม็ดอาร์คยังเดิมอยู่นะครับ AR ยังชัดเจนนะฮะ โอเคแล้วก็ส่วนยางอะไหล่ก็มีพร้อมนะครับผมนะฮะนี่ครับมียางอะไหล่พร้อมนะยางอะไหล่ครบ สีสัน <laughs> นะครับ ไม่รู้เขาร้องอะไรนะเขางงเลยตกใจเลยเมื่อกี้นี่ คนเมานะฮะวิ่งผ่านมาแล้วก็ร้องโอ้ โอ้งงเลยนึกว่าเพื่อนทักนะฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับผมสีสันรถก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะนิดๆหน่อยๆนี่ครับนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่นขอบประตูนะฮะ ก็คันนี้จะขายราคาเบาๆนะครับนี่เครื่องเสียงนะครับเอาเครื่องเสียงอย่างดีคอนโซลสวยอันนี้ซื้อ เดิมมันจะมีแตกนะฮะผมซื้อใส่ใหม่ตัวนี้แพงมาก บอกเลยว่ากล่องตัวนี้ 2,000 กว่าบาทมีแค่ของศูนย์นะฮะ อ่ะ แล้วก็ความเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นฝ้าที่เขาทำ VIP นะครับผมนะฮะ เขาสวยนะครับสวยดี เนียนดีไม่หลากสีนะครับ ก็ยังเป็นสีโทนเดิมอยู่นะฮะ รถก็จะมี power ทั้งสองข้างนะฮะใต้เบาะสองข้างก็จะเป็นคลาส D กับ AB นะครับผมนะฮะ ส่วนภาษีคันนี้ก็อยู่ที่ 67 นะครับ โอ้แดดออกแล้วนะฮะ ริ้วรอยก็จะมีเพิ่มเติมก็จะมี คิ้วล้อนะครับนิดนึงนิดนึงนะครับผมก็ไม่น่าเกลียดนะครับซื้อไปไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องทำก็ได้หรือจะทำสวยค่อยไปทำซื้อที่ประดับยนต์นะฮะแล้วก็ฝากระโปรงก็จะมีโช้คที่เขาใส่มานะฮะส่วนฝากระโปรงเดิมนะฮะกันความร้อนผมเปลี่ยนใหม่ กันความร้อนเดิมลูกค้านะฮะ ติดเป็นกันความร้อนแบบ เหมือนตัวที่ติดอยู่กับหลังคานะครับก็เลยผมว่ามันไม่สวยนะครับนะจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อพวกนั้นก็ 300-400-500 นะครับถ้าเราซื้อกันความร้อนแบบนี้มันมีขายนะครับมันดีกว่ากันเยอะแล้วมันดูสวยไม่ต้องไปทากาวนะครับตัวนี้ก็ประมาณ900 พันแล้วแต่ที่นะครับผมนะก็เลยถอดออกแต่กาวนะมันลอกยากนะครับลอกไม่ได้นะครับผมไม่มีน้ำยาที่จะมาลอกกาวพวกนี้นะครับผมแต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่มีชนหน้านะครับ นะโตโยต้าชัดเจนสติกเกอร์กันรอยซีลเดิมนะครับ ซีลเดิมนะฮะเนี่ยพวกนี้สติกเกอร์แอร์อยู่ครบ นะฮะซุ้มซอกเดิมนะครับมอกอยู่นี่นะครับอยู่ด้านในนะฮะแล้วก็เพจเดิมหมุดเดิม นะฮะเม็ดอาร์คเดิม คาน L เดิมสติกเกอร์กันรอย คานเดิมน็อตดำนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจน เลขคานหน้าเป็นตัวใหญ่เพราะมันเป็นตัวเลขตัวแรกนะฮะผมนะฮะเนี่ยพวกนี้เดิมเดิมเดิมนะฮะ เดิมนะครับซุ้มซอกเดิมแล้วก็แก้มไม่ถอดทั้งสองฝั่งนะครับผมนะฮะจะมีถอดก็แค่น็อตตัวกลางที่ใส่โช้คเท่านั้นเองนะส่วนเครื่องยนต์นะฮะก็แห้งอยู่อาจจะมีคราบนิดๆหน่อยๆ ตามการใช้งานของมันนะเดี๋ยวมีเวลาผมจะล้างเพิ่มเติมให้นะเดี๋ยวจะล้างเพิ่มเติมให้มันสะอาดนะครับเพราะว่า นะพอดีน้องแกไม่อยู่แล้วนะฮะก็ต้องได้ทำเองนะฮะขอไปอยู่บ้านแล้วนะครับ โอเคนะฮะก็สไตล์เดิมๆท่อก็จะมียังมีแคทอยู่แต่ว่าท่อจะไม่มีพักนะฮะจะเสียงมีพักก็พักเล็กๆนะฮะเสียงใสๆหน่อยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคาเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อนนะฮะ เนี่ยตาติดไม่ยากนะครับ ท่อก็จะดังนุ่มๆนิดๆนะครับผมนะฮะ เข้ากับทรงดีนะครับมาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์ ไม่มีไอนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ไม่มีไอ นะฮะแล้วก็ หม้อน้ำนะครับน้ำยาหม้อน้ำไม่ขาดนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนะ ระบบน้ำระบบระบายความร้อนปกตินะครับผม เดี๋ยวล้างเครื่องเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็จะล้างช่วงล่างเพิ่มเติมเพราะช่วงล่างยังไม่ได้แตะเลยจะมีคราบดินแดงๆนะฮะ คราบดินแดงๆพวกนี้ครับเปื้อนๆนะฮะเดี๋ยวจัดการล้างให้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวให้สะอาดๆเลยนะครับ ส่วนการปิดก็ดึงลงนะฮะแบบนี้ต้องอยู่นะครับไม่อยู่เดี๋ยวมันบิน โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้ Toyota Vigo ปี 2548 หรือว่าปี 2005 เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลกระจกไฟฟ้าตัวนี้เป็นรุ่น E นะครับเอาไปในราคา 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาท เนื่องจากผมก็ทำเพิ่มเติมมาอย่างเช่นพวก CD นะฮะที่เป็นจอ Android เพิ่มขึ้นมา แผ่นรองพื้นต่างๆ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ราคานี้ก็จะมีการเปลี่ยนของเหลวให้ด้วย ไม่ว่าจะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะฮะ ที่แถมให้ไปด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0982744279 เบอร์ 0982744279 ID Line 0944754441 นะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูรถลองขับคันนี้นะครับ ก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดหน้าติดจองหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ได้รถคันนี้ไปใช้ ยาวๆนะครับ บอกได้เลยว่าใช้ยาวๆ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับเพราะๆเลยนะเครื่องเสียง sub 10 นิ้ว 1 ตัวนะครับผมนะฮะมี pre มี amp มี power แยก sub แยกกลางนะฮะ นี่ครับลองขี่ธรรมดาก่อน วัดรอบทุกอย่างใช้งานได้หมดนะฮะอันนี้จะแดดหน่อยเราวิ่งนะครับเช้าๆนะครับผมนะ แอร์เย็นนะครับคลัตช์นิ่มนะครับผมแล้วก็ยางหน้าก็จะเป็นยางปี 2022 ยางหลังปี 2020 นะครับ นะฮะ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับคลิปเริ่มยาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัดขึ้นเนินดูนะครับตัวนี้จะไม่มีอินเตอร์นะครับนะฮะมันเป็นเครื่องยนต์102แรงถ้ามีอินเตอร์จะมีจมูกนะครับสำหรับโตโยต้า นะฮะ กลับรถตรงนี้นะครับผม สนใจ 179,000 บาทขายไม่แพงนะฮะคันนี้ 179,000 บาทของเหลวเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย นะฮะ นะครับผม นะเครื่องเล่นก็เป็นจอ Android แล้วนะครับดูหนังฟังเพลงได้เชื่อมต่อ YouTube ได้นะครับผมมา นี่นะครับผม เอาหน่อยนะครับเดี๋ยวไปกลับรถหน้านู่นนะครับผม วิ่งดีนะครับผมอัตราเร่งดี ดูหน่อยนะครับดูยาวๆนิดนึงนะฮะ สนใจคันนี้ 179,000 บาท 179,000 สนใจโทรเบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 นะฮะ นะฮะ สนใจรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ วิ่งดีนะครับ ช่วงล่างก็ถือว่าโอเค ไม่มีกุกกักนะฮะนิ่มนวลอยู่ นะครับ นิ่มนวลอยู่ นี่ครับเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้ สนใจ 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาท ได้รถพร้อมเครื่องเสียงนะฮะแล้วก็ได้ทรงสวยๆนะครับผม ท่านใดที่ชอบสภาพนี้ชอบแบบนี้ มาดูรถได้เลยนะครับผมนะฮะรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ราคาเบาๆ ปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะฮะตอนนี้คันนี้ก็แค่ 179,000 เท่านั้นนะครับ สนใจโทรเบอร์ 0982744279 ID Line 0944754441 นะครับ อยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีติดนัดติดจองก็ให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะฮะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับ